สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันพุธนะพี่น้องวันพุธ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาสองห้าหกสาม ผมอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า SANY SANY SY สองหนึ่งห้า Super ACE แกะกล่องมาได้หนึ่งร้อยชั่วโมง เปิดบ่อใหม่ แม่เดี๋ยวรอดำสักครู่ครับ ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร บุกเมืองบุรีรัมย์ อ๋อ เจอดินเหนียวหนืดเหมือนกันเนี่ย กำลังหมอบอยู่ ถือว่าหล่อเหลาเอาการทีเดียวครับ เจ้า SANY SY สองหนึ่งห้า C Super ACE ตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีสายแยกนะครับ ติดสายแยกให้พร้อมเลย กระบอกสีดำ ก็ตีไปเลยครับยี่สิบสองตันน้ำหนักปฏิบัติการ จริงๆแล้วอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดตันครึ่งครับแต่ว่าถ้าบวกของเหลว <laughs> บวกดินที่เกาะ ก็น่าจะหนักพอสมควรครับ เพิ่มไปอีกห้าร้อยกิโล เอ ซี อี เอ ซี อี ก็ย่อมาจาก Advanced Positive Control System by Electronic Control นะครับ ก็หมายถึงว่ามีระบบจ่ายพลังงานไฟฟ้าล่วงหน้า คล้ายๆพวงมาลัย power ครับทำให้ ขับเบาสบาย ส่วนบั้นท้ายก็ปกติครับ ปกติแล้วเขาจะติดสติกเกอร์นะทุกค่าย เจ้า SANY นี่ ปั๊มเหล็กหล่อเข้าไปเลย ช่วงล่างก็ถือว่าถือว่ายาวนะครับเพราะว่า roller ตั้งแปดตัว roller ก็แปลว่าลูกกลิ้งครับ แปลว่าลูกกลิ้งนั่นเองที่รองรับการกระดกหรือว่ารองรับน้ำหนัก แล้วก็ไปยืนอยู่บนโซ่ ส่วน carrier ก็ เป็นตัวที่รองรับโซ่ข้างบนนะครับ บนเฟรม ไม่ให้โซ่นั้น วิ่ง หรือว่าตกล่องครับ หรือว่าโซ่ตก วิ่งให้ตรงกับ ล้อนำแล้วก็ ตัวเดินนะครับ หรือว่า final drive หรือ sprocket เป็นสเตอร์นะ แล้วก็จะขับเคลื่อนนะครับ ใบแท็กก็แปดสิบเซนติเมตร แม่ รอให้ทำงานแล้วคุยไปดีกว่า รถจอดเฉยๆนี่ไม่ค่อยมันนะพี่น้องอ่ะรอสักครู่ครับ เอ๊มีดำกี่คัน สักครู่ครับ อ่ะพี่ร็อกหรือว่าสิบล้อดำนะครับ สิบล้อดำเจ้า ROCKY ในตำนาน เก๋าสุดๆครับแต่ว่าเครื่องนั้นร้อยเก้าห้านะ สองเพลา เจอไก่หนุ่มตี SANY SY สองหนึ่งห้า C SUPER ACE โอ้รถดำวิ่งคันเดียวครับ อ่ะดูกันใกล้ๆ ถือว่าตัวตัวนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำมิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ วงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ <laughs> ปั๊มก็คาวาซากิ เค เจ็ด วี หนึ่งสองห้า Made in Japan เครื่องยนต์ก็มิตซูบิชินะครับ Japan วัดรอบเครื่องก็น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน รอบต่อนาที ตัวนี้สามารถที่กระชากหรือว่ารีดม้าออกมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตัว ถือว่าไม่เบาทีเดียวครับ บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กแล้วก็สามแฉก ติดสายแยกมาให้พร้อม ส่วนเอวหรือว่าวงเดือนก็คาวาซากิครับ ตัวเดินนั้นคายาบ้า มีความเร็วสูงแล้วก็ประหยัดเหมือนกันนะครับ ประหยัดไม่แพ้ค่ายอื่น ในเมืองไทยครับ รุ่นนี้จะขายดี ขายดีมากเลย ส่วนหลอดไฟก็เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ นั่นหมายความว่า ไม่ใช่ราคาเงินสดนะครับ ถ้าเงินสดลดได้อีก ลดได้อีกเยอะเลย เอาเจ้าร็อกคุณปู หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า หก เอช อี หนึ่ง เอะพูดถูกไหม <laughs> ใช่ หก เอช อี หนึ่ง ครับนะ ออกตัวไปแล้ว โอ้ย ถ้าได้สองคันนี้จะจะเหมาะมากเลย คันนี้น่าจะดาวมาประมาณ เอวางดาวประมาณห้าแสนหรือสี่แสนนี่แหละครับ ข้างในก็กว้างขวาง แอร์เย็นฉ่ำ ขับนุ่ม นิ่มสบาย เป็นรถขุดที่ พี่น้องอยากดูอยากชมหรือว่าอยากศึกษาว่าเอ๊ะเจ้า SANY นี่มันดีไหม นะครับ เพราะว่าโรงงานอยู่ที่เมืองจีน พูดง่ายๆว่า made in China นะครับ แต่ว่าลูกเล่นเขาหรือว่าตัวเดิน เครื่องยนต์ปั๊ม ใช้ของ เจแปนนะครับหรือว่าญี่ปุ่น ข้อดีราคาไม่แพงประหยัด คืน กำไรแล้วก็ คืนทุนไวพูดง่ายๆนะครับ อะไรหาง่ายไหมหายากไหม เดี๋ยว SANY ก็จะนำเข้ามาแล้วครับนะ นำเข้ามาเปิด โชว์รูม หรือว่าทุกศูนย์นะครับจะต้องมีอะไร spare part เพื่อ อให้พี่น้อง อ ที่ใช้ SANY อยู่นะครับ ได้ ใช้บริการ ส่วนฟันก็ห้าฟัน ฟันก็ทั่วไปครับเป็นวัสดุสิ้นเปลือง หาซื้อได้ตาม ร้านแทรกเตอร์ทั่วไป ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็มีสายแยกให้พร้อมนะครับ ถ้าท่านไปแยกปูน นะครับหรือว่าติด ripper ก็ใช้ได้ ถ้าไม่มีนี่ไปติดเพิ่มมีหลายแสนนะครับ อ่า แม่ได้ได้ทำงานเดี๋ยวพักสักครู่ครับรอดำมา อ่ะพี่ร็อกถอยมาแล้วครับ แม่รถขุดดีแกะกล่องมาเลยใหม่กิ๊ก แต่รถดำนั้นเก่าครับรุ่นรุ่นปู แต่ก็ยังมีความ แข็งแกร่งอยู่ในตัวครับ อ่าดูว่าเขาใส่กี่ตัก โอ้แรงไม่ได้เด้อ วันก่อนนี่กระบะหลุดนะครับดำนี่หลุดล่วงตึ๊บเลย <laughs> ดำมันหล่นลงมาเลยครับ <laughs> ต้องเอารถขุดไปยก ท่านใดสนใจ SANY นะครับ ถ้าซื้อเงินสดนี่สามล้านต้นๆซื้อ เงินผ่อนก็สามล้านกลางๆ ส่วน พี เอ็ม ลืมบอกนะพี่น้องเด้อ พี เอ็ม แปดพัน ชั่วโมงครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันโป๊ะสวิงน้ำมันตัวเดิน เช็คระบบ สี่ปีเต็มๆนะครับ สี่พัน ชั่วโมงเอ้ย แปดพัน ชั่วโมงนะครับเพราะรถขุดใช้ประมาณปีละ สองพัน ก็ถือว่าสุดคุ้ม ตัวนี้ถ้าตักใส่หกล้อนี่โอ้ หกล้อต้องวิ่งประมาณเกือบสิบคันนะครับ เชื้อเพลิงก็ สี่สูบก็จะ เซฟนะครับ ก็ลองเปิดใจดูลองใช้ดู นะครับตอนนี้ใช้กันเยอะ ในเมืองไทยมีประมาณ สี่พัน คัน เจ้า SANY นะครับ เปิดบ่อไม่แน่ใจครับประมาณกี่คิว แต่ดินก็เหนียวนะครับ ออกเหนียวหนืด เรียบร้อยครับ อ๋อดำวิ่งคันเดียวก็จะช้านะ รอ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ